หนึ่งคันสองคันวันนี้
รอเลยรอนา
เรียบร้อย เรียบร้อย เอาอีกแล้วครับก็ขีนดี <laughs> ชายจม
ไม่ไหว รอหน้าลงอย่างนี้
นะ
โอ
เลยวะ
อ้ยู่ในนาก็มีแค่รถไถไม่เอารถหกล้อมาไถ
เออ
เบรกเลย นี่ต้องเอาถอยหลังเหมือนเดิมนั่นแหละ
จมมัดมือครับวันนี้
ดึงถอยดึงถอย
ต้องดึงถอยอย่างเดียว
เอารถไถดึงก็ได้
ถ้าอย่างเงี้ย
ค่อยดึงถอยครับ
ครับกับสวัสดีครับผมยินดี
ไปดิ้นเยอะ
เออมันมันเจอดินเปียกตักอย่างนี้ไงมันมันมาไม่ได้อยู่แล้ว
ต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอดัมซิ่งครับ รอหน้ารอหน้า
โอ้ตายที่แคบแล้วมาเจอดินเปียกเฮ้ย
อืม
ผมว่านะ
เออ
พี่อามาต้องเอาเหล็กคัสซียื่นมาข้างหน้าสักประมาณเมตร
ทำผานทำผาน
เออเอาไว้ให้รถไถก็ดันเล่น
เอานะโปรเจกต์ดีเด้
ถอยทำทำเหล็กกลมเนี่ยยื่นมาข้าง
โซน
เออ
หน้าเนี้ย
ต้อมโซนต้อมเดี๋ยว
เราต้องถอย ให้รถไถก็ดันเล่น
ดันทั้งมาหน้านี่ได้เอ้ยถ้าเดิน ดันมาหน้าได้ถอยหลังได้เนาะ
มันก็ไม่น่าเกลียดเด้อทำเหล็กกลมยื่นมาในคัสซีอ่ะใหญ่กว่า
ใช่ ใช่
ดันเล่นได้เลย ใครคิดอยากจะทำบ้างเนี่ยผมไม่เห็นมีแต่เหล็กดันท้ายข้างหน้าไม่เห็นมีอะไรมีแต่ไอ้ตัวสปอตไลท์
ใช่
รถไถอยากจะมาดันข้างหน้าก็ดันไม่ได้
อืม
ว้า <laughs> มีแต่สปอตไลท์ว้าดันไงวะ
<laughs> จมล้อหน้าครับ อุปสรรค
นี่แกจะเลี้ยงกินมันแม่ง ไหลมันคืนไปด้วย ที่ว่างที่บ้าน ที่แกจะเลี้ยง
ทำคานเลยครับ โอ้รถเบาอีก
หน้าข้างบนเลย
โอ้ถาแคบอีก
หน้าฟ้องบนอ่ะให้มันดึงลอยเลย ให้มันดึงท้ายลอยเลย
อู้
อะไรอะไร
เอาครับพี่ต้อมมาช่วยชีวิตละ
ช่วยชีวิตสองรอบแล้ว
สองรอบแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะได้อะไรเนี่ยทางแคบมากอ่ะ ปาดนู้นออกไปเลย เอา อือ ได้แล้วครับได้ละได้ละอ่าพี่ตั้มถอย โอเค ได้แล้วครับ
อันไอ้รอบละรอบละขวด
เฮ้ยรอบประกวดพ่อ
นี่ครับเจอดินเปียกครับบ่ายมานี่จมกันทุกคันครับงานนี้
ไปก่อน ไปเร็วเลย กระโดดขึ้นคันนาข้ามเลย <laughs> ข้ามเลย
ดันหัวขนาดนี้ทิ้งไปเลยให้รถออกไปนี่ไหม นะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นั่นแหละพี่นวมหมดแล้ว
เงียบเงียบ
ขนาดคนยืนยังไม่ไหวอ่ะ
ตัวไม่ได้เขาติดตัวได้
นี่เมียถอยมาเนี่ย
พี่เนี่ยดันขึ้นไปให้รถทิ่มหัวขึ้นไปนู่นเลยดินแห้งอ่ะ แล้วก็ถอย
เนี่ยจมอยู่แล้ว
ระวังนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ้าว
จมแล้ว
ล็อกหน้าล็อกหลังยีกบัตรนี่
ลอย
ข้างหน้าก็ไปไม่ได้แล้วพี่
ไปก็ ไปก็พุ่งหลาไปนู่นละพุ่งตรงไป
ต้องให้อาร์ม อาร์ม หน้าดันตรงแห้งเนี่ยขึ้นน่ะ ให้รถให้รถมากลับรถได้อะให้หัวหัวรถทิ่มขึ้นไปนู่นแล้วถอยไปนู่นน่ะ ดินตรงนี้มันแห้งดิ ไปไปไป ไป ไป ไป
ซ้ำซ้ำซ้ำ ซ้ำ
ดินมันเปียก ยากครับ เริ่มยากแล้วเนี่ย ขับขึ้นมา โอ้โหไปไป เกือบไปแล้วตะตู
ดีดีเราไปทำให้
จมแน่นอนนี่เนาะ
โอ้จมทุกเที่ยว จมทุกเที่ยว
จมเที่ยวป่ะ
มิดรอดทุกเที่ยวอ่ะ
กูได้ไปอยู่นานแท้ ได้ไปอยู่นานแท้
เจ้าอามก็ ดันทำทางใหม่ครับตอนนี้ก็เริ่มยากแล้วมันน่วมไปหมดครับ มันร่วมน่วมไปหมดแล้วมันจะวิ่งยากครับตอนนี้มันเจอแต่ดินมีแต่ดินเปียกมาไง รอบนี้มีแต่ดินเปียกเลยครับ นี่ก็เปลี่ยนแผนใหม่ครับให้รถเดินหน้ามาแล้วก็กลับรถข้างบนแล้วถอย ไปนู่นมันจะได้ง่ายครับ รถไมคโครดับพี่
จากเรียนมาหมดอ่ะ น้ำมันไม่ได้อะไรดูนะ ไม่ขึ้นก็ เร่งเร่ง เร่งฮู ถ้าเร่งอย่างนั้นอ่ะไปเชียงใหม่ได้แล้วนั่นน่ะสองพันรอบ ครึ่งวันเนี่ยไปเชียงถึงเชียงใหม่เลยสองพันรอบ
ดูครับน่วมหมด เริ่มงานยากครับงานแบบนี้ เปียกด้วย รถน้ำมันก็หมดรถติด ล็อกกี้ติด รถน้ำมันรถไถก็หมดขึ้นบ่อไม่ได้นะจะตกสาแล้วมั้ง
น้ำมันหมด
น้ำมันรถไถเอ้ยน้ำมันแมคโคร ไม่ไปทำทางอะอามเดี๋ยวให้อามไปทำทาง เอารถไถไปทำทางไหมอะ เอาปาดดินแห้งไปใส่ตรงนู้นอะ รถแมคโครเขาเอาดินเปียกขึ้นมาไว้ตรงนั้นดิ รถแมคโครเขาเอาดินเปียกมาขึ้นมาไว้ตรงนั้นดิเราก็เอาแต่ดินแห้งไปปูใหม่ เขาดินเปียกมาปูให้รถหกล้อนะ ทางเริ่มวิ่งยากแล้ว มาแล้วครับพี่อ้ำ นั่นแหละแก้ว อู้ เอาโซ่โซ่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องเด่นไม่ต้องเด่น ไม่ต้องเด่น พอแล้ว เดี๋ยวโซ่มาช่วยดึง แม่มันจะดิ้นมันจะไปยังไงเนาะ ไม่ต้องดิ้นแล้วเดี๋ยวโซ่มาช่วยดึงออกแค่นั้นแหละ เดี๋ยวรอโซ่ก่อนเดี๋ยวโซ่ช่วยดึงออก ที่ดิ้นมันก็ไม่ออกหรอก จมปันนี่ แล้วโซ่เอาโซ่มาช่วยดึงออก
ดึงได้เยอะ
ดึงได้ ต้องปาดลงอีกตรงนี้นะต้องทำดีๆอ่ะ
น้ำมันรถแมคโครก็จะหมด
ต้องนี่ตรงนี้ดันออกไปนู่นเลย
เอาดินเนี่ยไปไปปิดให้มันกลับรถได้อะ
ไอ้อามันเอาดินแห้งไอ้ดินเปียกไปปูตรงนั้นมันไม่ได้ไล่ดินแห้งตรงนี้ไปใส่
ฮะ เพราะว่ามันต้องที่เขาตักดินตรงนี้มาเพราะว่าเขาต้องทำที่ยืนแมคโครก่อนดิมันไม่มีที่ให้ยืน ให้ยืนล้วง ไปไม่ถูกเลยเมื่อกี้จะไปทางไหน
เนี่ยแล้วผมจะทำให้ที่กลับรถเนี่ยกลับรถแล้วถอยไปนู่นเอา
มันก็นุ่มนับนุ่มนับ ถอยมาจากนู่นแล้วถอย
ถ้าถอยมาได้อยู่
เนี่ยมันต้องปูนี่ขึ้นอีกเชิดอันนี้ขึ้นกบหลุมนู่น
แก้ไขก่อนเนี่ยถอยมาลองลากกันเอง เรามาเทก่อน ว่าจะต้องถอยมาดีกว่าไม่มีที่กลับหรอก
เอายาวอ่ะ ไม่ได้ไหม หาที่หมุนไม่ได้แล้ว
มันก็ต้องเอารถ ข้างหลังดึงแล้ว
นี่เอาดินตัวนี้ปูให้หมดเลย
ไอ้มันเอานั่นไปปูไงมันไม่เกตดินอันนี้ไปปูอ่ะ
มันไม่เอาดินให้มันปู
อืม
พลาดเลย
มันต้องเกตดินเปียกออกแล้วเอาดินนี้ไปปู
อันนี้มันลงลงร่องรอยต่อกองดินเฉยๆเนี่ย
ใช่มันต้องเอาลงอีก มันต้องเกตลงอีก
โบกเรา มันต้องยืนโบกให้เป็นหลักด้วยมันไปไม่ถูกด้วยโบกโบกเนี่ยไปไม่ถูกด้วยรถอ่ะ
มันต้องเทจะครึ่งหนึ่งก่อนน่ะ งั้นจะจมด้วยกัน
โอ้โหลูกเพ่บาย โซ่
สุดจัดประดัดป่อ มันจะขึ้นไหม ไม่ขึ้นครับอ่ะ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ